I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ใครจะได้ตัวไปแมนยูลิเวอร์พูลนะครับเปิดศึกล่าแข้งบาร์เซโลนาแล้ว ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและหงส์แดงลิเวอร์พูลสองทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวเปิดศึกไล่ล่าตัวกาบี้กองกลางอนาคตไกลชาวสเปนของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่ในศึกลาลิกาสเปนมาเริ่มเทียมกาบี้แจ้งเกิดกับยอดทีมอังกฤษแคมป์นูในฤดูกาลนี้หลังจากที่ได้โอกาสลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ของบาร์ซ่าไปแล้วเจ็ดนัดนะครับและเก็บได้หนึ่งแอสซิสต์เข้ากระเป๋าเป็นที่รวยแล้วรวมถึงการได้ลงเล่นในเกมที่ทีมชาติสเปนชนะทีมชาติอิตาลี สองหนึ่ง ในเกมรอบรองของศึกยูฟ่าเนชั่นลีกพร้อมด้วยผลงานน่าประทับใจจนทำให้นักเตะมีข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรต่างๆในลีกยุโรปนะครับโดยเฉพาะปีศาจแดงแมนเชสเตอร์และหงส์แดงลิเวอร์พูลที่ต่างอยากได้แข้งในวัย สิบเจ็ด ปีรายนี้ไปร่วมทัพเพื่อปลุกปั่น สำหรับกาบี้เหลือสัญญากับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาอีกแค่สองปีเท่านั้นซึ่งสโมสรต้นสังกัดพยายามเต็มที่ที่จะจับแข้งรายนี้ต่อสัญญายาวออกไปให้ได้เพื่ออนาคตนะครับเพื่อหวังให้นักเตะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของทีมบาร์เซโลนานั่นเองแต่ติดปัญหาเรื่องการเงินนี่แหละครับ คดีพลิกแซงเจิดบ่อนปรับราคามาร์ติเนสเต็งกุนซือใหม่นิวคาสเซิลแล้ว บริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายหลายแห่งในประเทศอังกฤษปรับราคาให้โรเบโตมาร์ติเนสกุนซือทีมชาติเบลเยียมขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งที่จะเข้ามาทำหน้าที่ผู้จัดการทีมสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดหลังจากกลุ่มทุนประเทศซาอุดิอาระเบียเข้ามาซื้อกิจการสโมสรเป็นที่รู้เลยแล้ว โดยก่อนหน้านี้อันโตนิโอคอนเต้นะครับกุนซือว่างงานชาวอิตาลีและสตีเวนเจอราร์ดผู้จัดการทีมเรนเจอร์เป็นม้าตัวเต็งสองตัวที่จะได้คุมทีมสาริกาดงแทนสตีฟบูธนะครับอย่างไรก็ตามล่าสุดเป็นมาร์ติเนสดูเหมือนจะมาแรงแซงทางโค้งไปแล้วโดยเบตวิเทอร์เปิดราคามาที่มาร์ติเนสเป็นเต็งหนึ่งอยู่ที่สี่ต่อหนึ่งแทงหนึ่งจ่ายสี่ไม่รวมทุนส่วนคอนเต้เป็นเต็งสองอัตราต่อรองอยู่ที่หกต่อหนึ่งแทงหนึ่งจ่ายหกไม่รวมทุนตามมาด้วยสตีเวนจูราร์ดราคาสิบสามต่อสองแทงสองจ่ายสิบสามไม่รวมทุนนะครับ โดยอัตราต่อรองกุนซือคนใหม่นิวคาสเซิลมีดังนี้นะครับ เต็งหนึ่งโรเบโตมาร์ติเนสสี่ต่อหนึ่งเต็งสองอันโตนิโอคอนเต้หกต่อหนึ่งเต็งสามสตีเวนจูราร์ดสิบสามต่อสองเต็งสี่เอ็ดดี้ฮาวแปดต่อหนึ่งเต็งห้าเบรนแดนโรเจอร์สิบสองต่อหนึ่งเต็งหกมีสองคนนะฮะราฟาเอลเบนิเตสและแฟรงค์แลมพาร์ดสิบสี่ต่อหนึ่ง เต็งแปดเซเดดินซีดานสิบหกต่อหนึ่งและเต็งเก้าโรเบโตมาชินียี่สิบต่อหนึ่งนะครับ อยู่ไหนกันบ้างแล้วตามหา สิบเอ็ด ตัวจริงของเจอร์เก้นคล็อปตอนคุมทีมลิเวอร์พูลนัดแรก ฉลองครบรอบ หก ปีนะฮะดูซิยังจำกันได้ไหม สิบเอ็ด ตัวจริงที่เจอร์เก้นคล็อปคุมทีมลิเวอร์พูลลงเล่นนัดแรกเมื่อปี สองพันสิบห้า เป็นใครนะฮะและตอนนี้เขาอยู่ไหนกันบ้าง โดยเจอร์เก้นคล็อปกุนซือชาวเยอรมันเข้ามาคุมทัพลิเวอร์พูลครบรอบ หก ปีเมื่อวันศุกร์ที่ แปด ตุลาคมที่ผ่านมานะครับและที่ผ่านมาบอสใหญ่ของเราก็สามารถทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เจอร์เก้นคล็อปนำหงแดงลงเล่นตั้งแต่เกมแรกในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมในปี สองพันสิบห้า ด้วยการบุกไปเสมอกับท็อตแนมสเปอร์ ศูนย์ศูนย์ และในวันนี้เรามาดูกันดีกว่า สิบเอ็ด ตัวจริงที่ลงเล่นในเกมนั้นเป็นใครกันบ้างและตอนนี้พวกเขาไปอยู่ที่ไหนกันแล้วนะครับ เริ่มต้นที่ผู้รักษาประตูเป็นซิมง มิโยเร่ในทวารทีมชาติเบลเยียมเป็นมือหนึ่งของหงแดงในเวลานั้นหลังย้ายมาจากซันเดอร์แลนด์เมื่อปี สองพันสิบสาม ก่อนที่จะย้ายไปเฝ้าเสาให้กับคลับบรูกสโมสรในบ้านเกิดตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วก็อยู่ค้าแข้งกับคลับบรูกณตอนนี้ล่าสุดนะครับ กองหลังเนธานเนลคลาย เนธานเนลคลายย้ายจากเซาท์แฮมป์ตันมาอยู่กับลิเวอร์พูลในปี สองพันสิบห้า เช่นเดียวกับเจอร์เก้นคล็อปและตอนนั้นกำลังฟอร์มพุ่งแรงจนไปติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ในตำแหน่งแบ็คขวา อย่างไรก็ตามเนธานเนลคลายนะครับมีอาการบาดเจ็บรบกวนตลอดและโดนเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนแย่งตัวจริงไปครอบครองจนต้องอำลาถิ่นแอนฟิลด์ไปเล่นกับคริสตัลพาเลซเมื่อปี สองพันยี่สิบ มาร์ติน สเคอร์เทล เซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งดีกรีทีมชาติสโลวาเกียเป็นกำลังสำคัญให้กับแนวรับลิเวอร์พูลช่วงเวลานั้นและค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์นานถึง แปด ปีก่อนที่จะไปอยู่กับเฟเนบาเช่ในปี สองพันสิบหก และอิสตันบูลบาซักเซเฮียในปี สองพันสิบเก้า ก่อนที่เมื่อปีก่อนจะย้ายไปเล่นกับสปาร์ตักตินาวาทีมในบ้านเกิดของตัวเอง มามาดูซาโก้แม้จะเล่นพลาดหลายครั้งแต่ซาโก้ก็เป็นตัวหลักของเจอร์เก้นคล็อปในช่วงแรกก่อนที่จะมีปัญหาเรื่องการตรวจโดปในปี สองพันสิบหก จากนั้นก็สร้างปัญหาในช่วงปรีซีซั่นจนโดนปล่อยตัวให้กับคริสตัลพาเลซยืมตัวไปในเดือนมกราคมในปี สองพันสิบเจ็ด และเซ็นถาวรในช่วงซัมเมอร์ปีนั้น ก่อนที่ปีนี้จะเล่นให้กับมงปิลิเย่ในลีกฝรั่งเศสนะครับลีกเอิง อัลเบโตโมเรโนแบ็กซ้ายชาวสเปนนะครับเป็นตัวเลือกเบอร์หนึ่งตอนที่เจอร์เก้นคล็อปเข้ามาคุมทีมแต่หลังจากหงแดงไปซื้อแอนดี้โรเบอร์สันในปี สองพันเจ็ด เขาก็หลุดเป็นตัวสำรองยาวก่อนที่จะไปเล่นกับบียาร์เรอัลตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ตำแหน่งกองกลาง เจมส์มิลเนอร์ เจมส์มิลเนอร์เป็นนักเตะสารพัดประโยชน์โดยลงเล่นได้ทั้งกองกลางแบ็คขวาและแบ็คซ้ายรวมทั้งการรักษาสภาพร่างกายของตัวเองได้ดีมากทำให้เขายังเป็นส่วนสำคัญของทีมมาจนถึงณตอนนี้และก็ยังค้าแข่งกับลิเวอร์พูลอยู่ เอมิชาน เอมิชานย้ายจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาอยู่กับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสี่ และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม แต่สุดท้ายไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่ และเขาก็เลือกไปเล่นกับยูเวนตุสในปี สองพันสิบแปด ก่อนที่เวลานี้จะไปอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ลูคัสเลวา เลวาอยู่กับลิเวอร์พูลตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด อย่างไรก็ตามหลังจากการย้ายเข้ามาของจอร์จินโญ่ วานิดุมทำให้โอกาสลงสนามของเขาน้อยลงไป ก่อนที่จะถูกขายไปกับลาซิโอด้วยค่าตัว ห้า ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด และอยู่กับอินซีฟ้าขาวลาซิโอจนถึงณตอนนี้ อดัมลาลาน่า ลาลาน่านะครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลแรกที่เจอร์เกนคล็อปเข้ามาคุมทีมโดยแอสซิสต์ไป หก ลูก ก่อนซีซั่นต่อมาทำได้เจ็ดแอสซิสต์ และยิงในลีกไป แปด ลูก แต่ต้องโชคร้ายเจอการบาดเจ็บรบกวนจนหลุดไปเป็นตัวสำรองและย้ายไปเล่นกับไบรตันเมื่อปี สองพันยี่สิบ ฟิลิเป้ คูตินโญ่ คูตินโญ่เป็นกำลังหลักกำลังสำคัญของลิเวอร์พูลในเวลานั้นและทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมตลอดช่วงที่เจอร์เกนคล็อปเข้ามาคุมทีมแต่สุดท้ายเจ้าตัวก็เลือกไปเล่นกับบาร์เซโลนาตามความฝันในปี สองพันสิบแปด อย่างไรก็ตามผลงานไม่ดีนักจนถูกส่งให้กับบาเยิร์นมิวนิกยืมตัวและในเวลานี้ก็กลับมาเล่นให้กับบาร์เซโลนา ดิว็อกโอริกี้หัวหอกทีมชาติเบลเยียมได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมนั้นหลังคริสตยองเบนเทเกกับดานิเอลสเตลิตบาดเจ็บและจนถึงณตอนนี้เขาก็ยังอยู่กับทีมลิเวอร์พูล นี่คือนักเตะนะครับ สิบเอ็ด คนแรกที่ลงเล่นให้กับเจอร์เกนคล็อปเป็นนัดแรกของฤดูกาลนะครับที่เขาเข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลก็ครบ หก ปีแล้วนะครับแต่ก็ยังมีความกระหายที่อยากจะคว้าแชมป์อยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับบอสของเราอยู่กันยาวๆไปเลยนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบ ตุลาคมนะครับ
I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories to come from the heart, glue me together and tear me apart.